สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ก็จะมาพูดเรื่องการอนุบาลลูกอ๊อดนะคะ ภายหลังที่ ไข่นะคะได้ฟักออกเป็นตัวนะคะ ประมาณ 1-7 วันนะคะ ยังไม่ต้องเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้น นะคะ ส่วนในวันที่ 8 นะคะ จึงค่อยเพิ่มระดับน้ำในบ่อให้สูงขึ้นทุกๆ 2-3 เซนติเมตรนะคะ ต่อวันนะคะ จนกระทั่งมีระดับน้ำในบ่อนะคะ สูงถึง 30% 30 เซนติเมตรนะคะ ขออภัย จึงหยุดการเพิ่ม น้ำนะคะ ในบ่ออนุบาลนะคะ เพื่อป้องกันมิให้น้ำมีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพที่เร็วเกินไป นะคะ อาจเป็นอันตรายต่อลูกอ๊อดได้นะคะ สำหรับการเลี้ยงลูกอ๊อดนะคะ ในระยะ 2 วันแรกนะคะ ที่ลูกอ๊อดฟักออกมาเป็นตัวนะคะ ก็จะยังไม่กินอาหารนะคะ เมื่อลูกอ๊อดมีอายุได้ 3 วันนะคะ ถุงไข่แดงก็จะยุบตัวนะคะ ก็เริ่มที่จะกิน อาหารเป็นพวกตะไคร้ใบไม้นะคะ หรือว่าของเน่าเสียที่มันนิ่มๆนะคะ การอนุบาลลูกอ๊อดในบ่อซีเมนต์นะคะ เหมือนที่ลูกอ๊อดทำอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ขาดแคลนอาหาร นะคะต่างๆนะคะ จึงจำเป็นต้องให้ อาหารจำพวกไข่แดง นะคะ ไข่แดงต้มสุกขยี้นะคะ แล้วก็ เอาให้ลูกอ๊อดกินนะคะ การให้อาหารเลี้ยงนะคะ จะให้เวลาใดไม่จำกัดนะคะ เพราะว่าลูกอ๊อดเนี่ยกินอาหารแทบทุกเวลานะคะ ขอเพียง อาหารนะคะ เพียงพอนะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ เรื่องของอาหารด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคท้องอืดนะคะ ท้องบวมได้ นะคะ อีกทั้งยังทำให้ น้ำนะคะ เน่าเสียได้นะคะ ช่วงการอนุบาลลูกอ๊อดนะคะ จนถึงเป็น ลูกกบ นะคะ ก็นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง นะคะ เมื่ออนุบาลลูกอ๊อดไปได้สัก 25-30 วันแล้วนะคะ ลูกอ๊อดก็จะเริ่มนะคะ กลายเป็นลูกกบ นะคะ คือหางจะค่อยๆสั้น หดหายไปนะคะ ขาจะเริ่มเจริญขึ้นมานะคะ โดยขาหลังทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเจริญตามขึ้นมา ในช่วงหนึ่ง นะคะ เมื่อส่วน หน้าเจริญเลยดีแล้วนะคะ สมบูรณ์ดีแล้วนะคะ หางก็จะหดหายไปพร้อมกับ ระบบหายใจก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะคะ จากหายใจด้วยเหงือกนะคะ ก็จะเป็นหายใจด้วยปอดแทนนะคะ ลูกกบนะคะ ใน ระยะแรกนะคะ ก็จะมักลอยอยู่ใกล้ฝั่งนะคะ เพื่อจะขึ้นสู่บกใน ระยะต่อไปนะคะ ในช่วงนี้การเจริญเติบโต ที่กลายเป็นลูกกบนะคะ ไม่พร้อมกันในแม่เดียวกันนะคะ จะมีเพียง 70% ที่กลายเป็นลูกกบพร้อมกัน นะคะ ส่วน ที่เหลือประมาณ 30% นะคะ จะยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ นะคะทำให้เกิดปัญหาลูกอ๊อดที่อยู่ในน้ำนะคะ ถูกกัดหางนะคะ ส่วน ที่กำลัง หดหายจากลูกกบนะคะ ที่กำลังขึ้นสู่บก ก็จะลอยอยู่ริมแพนะคะ เกิดเป็นบาดแผลนะคะ แล้วก็ตายในที่สุด นะคะ ส่วนลูกอ๊อดนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เมื่อกลายเป็นลูกกบขึ้นสู่บกก็จะถูกลูกกบที่เกิดก่อนนะคะ ซึ่งมี ขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ จับกิน นะคะ ทำให้เปอร์เซ็นต์ การรอดของลูกอ๊อดเนี่ย นะคะ ก็จะมีน้อยนะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานี้นะคะ จึงจำเป็นต้องให้อาหารลูกอ๊อดนะคะ แล้วก็ลูกกบอย่างเพียงพอ นะคะ ระหว่างที่ทำการอนุบาลลูกอ๊อดนี้นะคะ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำ นะคะ บ่อยๆนะคะ 1-2 วันต่อครั้งนะคะ เพื่อรักษาน้ำในบ่อให้สะอาดอยู่เสมอ นะคะ ภายหลังจากที่ลูกอ๊อดได้กลายเป็น ลูกกบแล้ว ลูกกบจะมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์เต็มที่ เมื่ออายุการอนุบาลนะคะ ได้ประมาณ 30-40 วันนะคะ สำหรับกบนานะคะ และนี่ก็คือเป็น ความรู้นะคะ ที่ลูกอ๊อดได้นำมาแชร์ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ได้ ศึกษาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการอนุบาลลูกอ๊อดนะคะ เรานะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านจะมีความรู้นะคะจากคลิปนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ท่านสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หากท่านมีปัญหา หรือว่าอยากติเตียนอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ในคลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ